รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เจอกันในรูปแบบของการสาธิตสินค้านะครับ มันคือโคมไฟนะครับ โคมไฟ Solar Cell นะครับ แอล อี ดี มันเป็นไฟถนนนะ ทุกวันนี้นะครับการรักษาความปลอดภัยนะครับภายในบ้านของคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับต้องมีติดบ้านไว้แล้วนะครับเพราะว่ามันประหยัดพลังงานนะครับเพราะใช้แสง Solar Cell นะครับคือพลังงานทางเลือกนะครับจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ เวลาเราไม่อยู่บ้านนะครับหรือว่าตอนเย็นนะครับพลบค่ำเนี่ยมันจะติดนะครับเมื่อ แสงอาทิตย์มันหายไปนะครับ เมื่อมันมืดลงนะครับมันก็จะติดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่า คุณสมบัติมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ในกล่องนะครับเขาก็จะส่งมาให้นะครับตามนี้นะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับในกล่อง ก็จะมีฐานยึดนะครับสำหรับติดผนัง อันนี้ก็จะเป็นตัว สำหรับน็อตยึดกับตัวโคมไฟนะ นี่ก็จะเป็นสกรูที่เขาให้มา พอดีเลย แล้วก็ มาดูตัวโคมไฟนะ อ่าข้างในเนี่ย จะมีคู่มืออ่า คู่มือมาให้นะครับแต่ว่าเป็นภาษาจีนโอเค ไม่เป็นไร นะเราพอจะรู้ในการใช้งานละนะครับเบื้องต้น แล้วอันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับสำหรับเปิดปิดนะครับ อ่าเรามาดูด้านหน้านะครับ ลักษณะกายภาพภายนอกนะครับปกตินะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับหกช่องนะครับของ แอล อี ดี นะ แต่ละช่องนี้จะมี ยี่สิบ หลอดนะ ทั้งหมดก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หลอดตัวนี้นะ แอล อี ดี อันนี้ก็จะเป็นตัวรับรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะสำหรับ <coughs> ขออภัยครับ เวลาเราจะเปิดปิดนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการใช้งานหรือว่าปิดก่อนกำหนดอย่างเงี้ยเราก็ใช้รีโมท นะครับเปิดปิดได้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสถานะเป็นปุ่ม เปิดปิดนั่นเองนะครับ หรือว่าสลับการใช้ไฟอ่า ด้านหลังนะครับก็จะเป็นแผง Solar Cell นะครับสำหรับ รับแสง ดวงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้มันจะมีความจุ แบตที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มาดูรายละเอียดสินค้านะครับของ โคมไฟ ไฟถนนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟที่มีรีโมทนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ Solar light ไฟสปอตไลท์กันน้ำ Solar Cell นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ Solar Cell Outdoor Waterproof Remote Control Light นะครับ Brightness นะครับ ความสว่างสูง มุมการส่องสว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ และความสว่างเท่ากับ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับ ไฟฟ้า อันนี้ตัวนี้ไม่รองรับการ ใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้เพราะว่ามันใช้ ไฟจากแบตเตอรี่แล้วก็ Solar Cell นะครับ ส่องสว่างได้ถึง เก้าสิบ ตารางเมตรนะครับ สี่ถึงหก ยูนิตนะครับ สามารถส่องสว่างได้ทั่วทั้งลานนะครับ คุณสมบัติก็คือปลอดภัยนะครับ มีประสิทธิภาพ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ กันน้ำนะครับ กันฟ้าผ่า ทนต่อความร้อน กันฝน เหมาะสำหรับการใช้งานกลางแจ้ง ในทุกสภาพอากาศนะครับ แบตเตอรี่ในตัว แบบชาร์จได้นะครับ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ พลังงานทั้งหมดจาก แผง Solar Cell หก โวลต์ ห้า วัตต์นะครับ หก ชั่วโมงนะครับ ชาร์จแบต หก ชั่วโมงนะครับ จากแสงแดดนะครับ เมื่อ พลบค่ำนะครับ เซ็นเซอร์จะตรวจจับแสงในตัวนะครับ แสงพลังงานอาทิตย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์จะเปิดในเวลาพลบค่ำ และจะปิดโดยอัตโนมัติในตอนเช้านะครับ นอกจากนี้ ยังสามารถเปิดปิดด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับ ได้ทุกที่ทุกเวลาเลือกสวิตช์ เวลาได้นะครับ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะครับ เพื่อตั้งเวลาแสงนะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ สามารถเลือกเป็น วาย ซี ดี ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ใช้ สี่สิบแปด วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ นะครับ ติดตั้งง่าย สามารถใช้สกรูแขวน บนผนังเสาธงหรือติดตั้งบนพื้นนะครับ การปรับระดับ ยู แอล ซี ยู แอล ดี แอล ซี นะครับ รองรับนะครับว่าเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ Solar Light นะครับ รับประกัน สิบสอง เดือน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติของอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือเป็นแผง Solar Cell นะครับ ก็คือรับแสงอาทิตย์นะครับ เพื่อจะแปลง พลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นไฟฟ้านะครับ ก็คือมันจะมีแบตอยู่ข้างในนี้นะครับ มันจะรับแสงอาทิตย์มาเก็บไว้ที่แบตนะครับ แล้วก็ปล่อยเป็นพลังงานออกมาใช้ในตอนกลางคืนนะครับ ส่วนด้านนี้ นะครับ ด้านนี้จะเป็น หลอด แอล อี ดี นะครับ แต่ละช่องจะมี ยี่สิบ หลอดนะครับ หก ช่องก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หลอด นะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อ ตัวนี้มันดับนะ หรือว่าเราจะเปิดปิดเองก็ได้นะครับ เพราะว่ามีรีโมทนะ โอเค เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะ อ่า เราจะสมมุติว่า หลอดไฟ หลอดโคมไฟตัวนี้นะครับ เป็นแสงแทนดวงอาทิตย์นะครับ ปล่อยแสงดวงอาทิตย์มา ปล่อยแสงอาทิตย์มานะครับ มาสู่โคมไฟ นะ ตอนนี้มันมืดอยู่นะ มันก็เลยติดนะครับนี่ เพราะว่าในห้องที่เราทดลองเนี่ย แสงมันไม่พอนะ ไฟมันก็เลยติดนะครับ นี่ก็เหมือนกับว่าพอถึงตอนกลางคืนโคมไฟตัวนี้มันจะติดเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอเค สมมุติว่าตอนเช้ามีแสงมา เห็นไหม หลอด แอล อี ดี ตัวนี้มันก็จะดับนะครับนี่ ถ้าสมมุติว่า ถึงตอนเย็นมันมืดนะครับ ตอนเย็นมืดแล้ว อ่า แสงอาทิตย์ก็จะไม่มีใช่ไหม หลอด แอล อี ดี มันก็จะติด อันนี้ อันนี้เอากระดาษแปะเพื่อแทนความมืดนะ นี่ แค่นี้เองครับ นี่หลักการง่ายๆของมันในการทำงาน ดวงอาทิตย์สว่าง ไฟดับ ดวงอาทิตย์มอดไป โคมไฟสว่างนะครับ แค่นี้เอง โอเค ทีนี้เรามาดูรีโมทคอนโทรลนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง นี่ดูนี้นะ ก่อนอื่นเราเอาพลาสติกที่มันกั้นแบตไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ มันจะมีกั้นเพื่อไม่ให้แบตมันหมดนะครับ เขาก็เลยเอาพลาสติกกั้นไว้นะครับ เมื่อมีการใช้งานก็คือเอาพลาสติกออก เราถึงจะใช้งานได้นะครับ อ่า เรามาดูปุ่ม มาดูปุ่ม power นะ ปุ่มนี้ นี่ปุ่ม power มันก็จะรับสัญญาณจากตรงนี้นะ สมมติว่าเรากดปิด เรากดปิดที่รีโมทนะ ตัวนี้นะ อ่า เรากดปิดนะครับ อันนี้ ถ้าเรากดเปิดนะครับ กดปุ่ม on ไฟมันก็จะติดนะครับ อ่า มันจะมีอยู่สามปุ่มข้างล่าง อ่า เราลองเล่นดูนะครับ ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สองคือหรี่ไฟนะครับ ปุ่มที่สามก็คือเปิดไฟ อีกระดับหนึ่งนะ ปุ่มนี้คือเร่งไฟสูงสุดนะ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้หรี่ไฟ ปุ่มนี้ระดับกลาง ปุ่มนี้เร่งไฟสูงสุด ปุ่มสีแดงคือปิดนะครับนี่ แล้วก็เปิดนะครับ ปุ่มนี้ on โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ปุ่มเปิดนะครับ on ชึบ อันนี้ไฟไฟหรี่นะ ปุ่มกลางนี้ไฟหรี่ ริมสุดนี้ไฟกลาง ริมสุดฝั่งนี้ไฟสูงสุดนี่ มีไฟสามระดับ แล้วก็ O S O S โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสว่างที่แท้จริงนะครับ ที่เราติดตั้งใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ว่ามันมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็คือเรามาอยู่ตรงหลอดไฟแล้วนะ จะให้เห็นว่าตอนนี้มันมืดมากใช่ไหม ถ้าเรามาตรงจุดเซ็นเซอร์มันตรวจจับได้นะ ว่ามีการเคลื่อนไหวปุ๊บ อ่ะลองสังเกตดูนะ อุ้ย อ่า มันจะสว่าง อันนี้คือจุด จุด จุดไฟนะ จุดที่มีหลอดไฟอยู่ตรงนี้ ความสว่างของมันก็คือนี่ ตอนนี้ฝนกำลังตก นี่คือระดับของความสว่างของเขานะ อืม ตอนนี้คือ ตอนมันดับก็จะมืดๆแบบนี้ แสงมันย้อนแสง นี่คือระดับความสว่างนะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ได้รับชมไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสาธิต โคมไฟนะครับ Solar Induction Wall นะครับ Induction Wall Lamp นะครับตัวนี้นะครับ เราก็มาดูกันว่าการใช้งานมันจะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ คุณผู้ชมก็ได้รับชม การสาธิตการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย